สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหค และพี่น้อง FC ไฝทองชาแนลสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 8 สิงหายายไฝพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศในบ้านพักหมอลำเสียงวิหคนะคะ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิงโดนพอสมควรค่ะพี่น้องมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตะเช้าค่ะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้นะคะ ทางบอร์ดเพิ่นได้ ตั้งเวทีนะคะได้สั่งให้ ตั้งเวทีเนาะค่ะ นี่คือเวทีของเฮาเอาหัวหน้าไปงานไสเนาะจ้า โอ้ เอามันๆปังๆจ้า <laughs> เอาเบิ่งเวทีกับพี่น้องนี่เวทีเฮาตั้งขึ้นมานี่เพื่อที่สิปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วก็ ทาสีทาหยังเนาะค่ะพี่น้อง ตั้งเมื่อวานนี่ค่ะเดี๋ยวยายไฟกัน เดี๋ยวยายไฟไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็น ยังอีกหลายเด้อค่ะพี่น้องยังอีกหลายที่ว่าท่านได้ตั้งขึ้นเนี่ยค่ะนี่คือนางลานเนาะค่ะ อันนี้นางลาน ยังเหลืออีกเยอะนะคะ ที่ยังไม่ได้เอาขึ้นนะคะ นางลานข้างหลังอีกเนาะค่ะถ้าเอากองไปโดนไหลมันก็เข้าสนิมเข้าหยังแต่ว่าเอาขึ้นตั้งขึ้นแล้วก็สิได้ทาสีใหม่ ตั้งขึ้นแล้วก็สิได้ทาสีใหม่ปรับปรุงตัดเติมใหม่เนาะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกับพี่น้อง รู้สึกว่าจะครึ้มๆนะคะ นั่งลานข้างหลังก็ตั้งขึ้นแล้วสองสั้นค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเอาตั้งขึ้นไม่ก็สิพูดราคาท่วมหอดีโกโก้พุ่นละ ตั้งขึ้นแล้วก็สิให้สร้างมาทาสี ทาสีเหล็กไม่หมดเนาะค่ะ อันนี้โชเฟอร์ของบอสด้วยนี่ <laughs> น้องเหยิน น้องเหยินโสดป่ะตอนนี้เหยิน โสดป่ะนะพี่น้อง โชเฟอร์บอสนกนะคะพาไปงานนอก ครึ้มแห้งค่ะพี่น้องมื้อนี้ ทางนี้ก็เจ้าฝนดี ฝนดีคักอีหลี บ่เคยแรงจักเทื่อ จังน้อยนี่พอตะเวทีเป็นรูปเป็นร่างนี่น้องๆก็สิมาจองล็อกได้บัดที่นี่พี่น้องมันเป็น วัฏจักรเป็น วัฒนธรรมของหมอลำนะคะที่ยายไฝอยู่มาหลายๆคณะเนี่ยเป็นคือกันหมดสู่คณะ <laughs> ผู้ใดเคยนั่งล็อกใดก็นั่งล็อกนั่นเนาะค่ะ นั่งล็อกใดก็นั่งล็อกนั่นจองใบเอาป้ายมาติดใบก็มีจังน้อยเนี่ย อันนี้ท่านได้แล้วซื่อๆ ล็อกก็หมายถึงว่าเนี่ยแต่ละล็อกแต่ละล็อกแต่ละล็อกนี่ก็สิเอาป้ายมาติดใบติดใบติดใบ อันนี้ของผู้นี้อันนี้ของผู้นั้นยามนั้นก็มานั่งแต่งหน้าค่ะยามออกงานก็มานั่งแต่งหน้า อันช่องกลางนี่ไว้ท่าแล่นค่ะพี่น้อง ช่องกลางนี่ไว้ท่าแล่น แล่นยามเปลี่ยนชุดลงจากเวทีมานี่ก็ต้องแล่น ต้องใช้ความว่องไว เบิ่งดูค่ะพี่น้อง บ่แม่นแคบๆ เด้อค่ะ กว้าง พุ้น บริวารเพิ่นก็ได้ อยากไปนำตินั่นเนาะ สุดใจกับสิงโต พาพี่น้องชมบรรยากาศบ้านพักหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็อาจสิฮกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮารื้อเวทีออกมาเพื่อที่สิมาตั้งเวทีขึ้น ตั้งขึ้นใส่ฉาก ตั้งขึ้นทาสี ตั้งขึ้นตัดต่อใหม่ อันนี้คือชั้นหน้าเวทีนี่ค่ะพี่น้องนี่ ชั้นทางหน้า หน้าสุดนะคะ ก็สิต่ำกว่าหมู่ แล้วก็สิมีแคทวอล์กค่ะพี่น้อง มีแคทวอล์กนะคะ สายลมเดือนตุลา พุ้นละเดือนกันยาพุ้นละค่ะ เฮาก็จั่งสิได้ออกเดินสาย พบปะพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำ เจ้าภาพการเจ้าภาพงานค่ะ วันที่ 11 นี่ก็สิเริ่มซ้อมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ซ้อมอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้อง ซ้อมไลฟ์สดบ้าง ซ้อมงานต่างๆเนาะค่ะ แต่ว่าคันซ้อมงานวงใหญ่อีหลีก็คือวันที่ 11 นี่ค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มซ้อมแล้ว ได้ยินเขาเจ้าว่าเนาะค่ะ เอา โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เวทีของเรา อัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าของหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือตั้งเวทีขึ้นแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเวทีก็สิเป็นเหล็ก อาจสิเก่าจักหน่อยเนาะค่ะ จักหน่อยทาสีขึ้นนี่ก็สิใหม่เอี่ยมอ่องค่ะพี่น้อง ทาสีขึ้นนี่ก็สิเอี่ยมอ่องขึ้นคือเก่านั่นล่ะค่ะ ใส่ฉากใส่หยังเข้านี่ก็สิสวยงาม ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้หมอลำเสียงวิหคนี่ครับพี่น้องเด้อ โอ้ย เว้าลิ้นพัน <laughs> กาแฟทันได้ถึงที่ใดบุ เว้าชีวิตเว้าถืก ฤดูกาลที่ 3 ของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ศิลปินของเราแน่นเปี้ยด้วยคุณภาพค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย